ตำข้าว
โทษหนังนี่จีไว้แต่ตอนไหนเนาะ
จีแต่สามโมงแลงพุ้น
โอ้ยมันใส่คำเป็นตาแซ่บอีหลีเว้ยโอ้ยเนาะ
เฮียนน้ำน้ำน้ำกราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เออ มาพบกับบ่าววิไลคนโกสุริโยบ้านทามีแต่โกไปหนาเงินใส่ก็บ่หลายพี่น้องเลย มากินตำบักหุ่งมื้อนี้ ตำบักหุ่งกับจีหนัง กินข้าวรอบแลงก่อนโอ้ เลิกแต่เวียกแต่งานมาก็อยากข้าวอยากน้ำ กินข้าวมีกับข้าวปุ้นเนี่ยโอ้ผัก ผักข้าวปลานี่เนาะผัก ข้าวปุ้น
มามามากินนำกัน
มามามาเด้อ ลงมือเด้อ
อืม
โอ้กินแซ่บๆจักบาทนี่เบิ่ง
ปลาโทษหนังนี่จีไว้แต่ตอนไหนเนาะมันจะมาแข็งซำอัน
จีแต่สามโมงแลงพุ้น ข้าวปุ้น อืม
ตำหมากหุ่งสูตรบ้านๆเฮาเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดเองได้นี่หมากหุ่งก็ปลูกเองนะ
อืม ผักบงนี่ก็
อืมเบิ่ง
ผักบงนี่ก็อยู่สวนนี่เลยนี่ผักบง
อืม
มันมีต้นมะเพ็ดอีกกินกับกับต้นมะเพ็ด
โอ้ จะมาแซ่บแท้เด้เนาะบาดเนี่ย มาเด้อไผอยากมาเด้อเด้อ
อือหือ
มีครบได้อยู่เฮือนเนี่ย อืมผักบงก็มี หมากหุ่งก็มีหมากเผ็ดก็มี
พี่น้อง
โอ้ข้าวปุ้นนี่เนาะ
อืม
ขออนุญาตใส่มือเด้อพี่น้องเด้อกินใส่อืม
ใส่มือกินเหรอ
ใส่บวงใส่ส้อมนี่มันบ่คัก มันบ่แม่นสไตล์บ้านเฮา
สองเสี่ยวพากินนี่จักบาท ขาดบ่ได้แต่ตำบักหุ่งตอนยังน้อยนี่ ไปงานวัดงานว่าก็กินแต่ตำบักหุ่งนี่ล่ะ อืมพี่น้อง ตำบักหุ่ง โอ้ย
โอ้ยมันใส่คำเป็นตาแซ่บอีหลีเว้ยโอ้ยเนาะ
อืม อืมอืม อืมจีหนัง หนังงัว มันหนังควาย อย่าแข็งจักหน่อยหนึ่งโอ้แจ่วปลาแดกด้วยเขาทา อืม
ทางดังกับสวนผักเด้อพี่น้องเด้อ เออมีหลายผักหลายชนิดเด้อ อืมเนาะ ทางหลังนี่ก็ผักกาด
ข้าวเหนียวห่อนๆจักบาทมึง กินก็หมูหุงจีหนัง
บ่เบื่อติเสี่ยว
บ่เบื่อบ่เบื่อ
บ่ได้ใส่ผักบ่ได้ใส่อิหยังเคมีดอกเนาะ
อ๋อหดแต่เหนียวซื่อ
แบบธรรมชาติโอ้ยามันเหี่ยวฮะ
หดแต่เหนียวซื่อพี่น้อง
อืม
เอาเขา
ข้าวข้าวเหนียวฮ้อน
อืม อืมต้องหุง
ๆเอาเด้อไปอยากมานำกันเด้อ เอาเลยมากินกับสองเสี่ยว
อืมเขาท่าบ้าง
อืมอ่ะ
เขาท่าปะยังพี่น้องเอ้ย
อืม
อืม นับกล่องมาหมดก่อนนะ
บรรยากาศยามแลงเนาะ
อืม นับจ่องเขามอๆก่อน
บรรยากาศยามแลงค่อยค่ำๆอยู่บ้านเฮา เรือนเฮา
อืม อืม
อืม
อืม ตำบักหุ่ง
มื้อหน้านี่สิพาไปกินตำหลวงพระบางเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
โอ้มีหลายอย่างอยากมา นำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมได้ ซิมนำกันเนาะ
อืมนั่นแล้ว มือหยุดบ่ได้ ท่านผู้ชมเอ้ยมือหยุดบ่
<laughs>
เฮ็ดคำใหญ่ๆโลดอืม
มันก็เบิดเท่านี้เด้อเว้ย
อื
บ่าวจอยเนาะบ่าวจอยวีได้
ม อืม
มันสิมีไผเฮ็ดได้ส่ำนี้เว้ยอื้อ จอยวิไลคนโกสุริโยบ้านท่ามีแต่โกเป็นหน้าเงินใช้ก็บ่ได้เพิ่นว่า
อืม
อืม เอา
เอาเข้าเชียว
อืม
คลิปแรกแหงมัน กินก็กินหนัง
อืม
หนังแข็ง คันหนังบ่แข็งเขาก็บ่เอิ้นว่าหนัง
โอ้ทั้งฮ้อนทั้งแซ่บเนาะ ตายตายตาย บาดนี้มาเด้อไผอยากเด้อ
อืม
มากินมาซิมนำกันเด้ออืมมา
ตำบักหุ่ง
ไผอยากซิมก็มาได้เด้ออยู่ที่บ้านบ่าวจอยวิไลเด้อ อืมบ่าววิไลคนบ้านนา
ฮ้อนขา
อยู่ไร่อยู่นา ไผอยากซิมก็มา
อืม
บ่าวจอยสิตำสู่กิน
บรรยากาศก็นานพักพี่น้อง
อืมอืม
อืม อืมผักบุ้ง
อืมฮักของ อืม
โอ้ภาพจะไว้หน่อยนึงเด้ออืมต้นมะขามบักเพชร
อ่า ต้นมะเขือ
กินอยู่นี่ละ อืม มือกลองยังบ่ทันเป็นมืออาชีพเทื่อ
อันนี้ก็เป็น คลิปแหกแหกหมานคลิปตักอิดที่ว่าเฮาได้มา
คลิปแรกแหกมัน
เฮ็ดอยู่ในสไตล์ของการกินเนาะ ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชม
อืม
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเด้ออืม
แม่นแม่น
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แหน่เด้อเพื่อว่าเป็นกำลังใจให้ทั้ง สองเสี่ยวเฮา มีหยังดีๆแซ่บๆก็สิเอามาสู่พี่สู่น้องมาคือเก่าเฮานี่ล่ะอืมมาสู่พี่สู่น้องมาเบิ่งมากินนำกัน
แม่นแล้ว ส่วนหลายจะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเฮาแหน่
เป็นอาหารแบบ
เป็นกำลังใจนะ
ลาวๆเลยอาหารนะ
อืม
อาหารนอกก็บ่ถนัดปานใดท่านผู้ชม <laughs> ฮะเอามาจากโบกรู้สระจีหนังไงสิ
เอาบ่เสือเอาบ่
<laughs> โอ้
แนวมันตัว
งัดมึงรู้จะ
อันนี้แก้วมันซื่อๆดอกแต่ว่าทางในมันเป็นดาวขาว
แม่น
อืม ขออนุญาตเด้อ
ตำหมากหุ่ง
ดอกข้าวบ้านเฮา เอาจักบาทก่อน มันคือแสบแต่เนาะ
อืม
เฮ้ย เฮ้ย จนเหือสัตว์บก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 
เบาๆเบาๆอืม
อ้ายเอาพูดจอกนี่นะพ่อเป็นยากินได้มันบ่เป็นยาเด้ อืม
อืม อันนี้ก็ไปน้ำเนาะ
อืม อ้าย
อืม
เผ็ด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 
แต่ว่าเว้าเรื่องสุราก็บ่ดีดอกพี่น้องแต่ว่าจวดเล็กๆน้อยๆบ่เป็นหยัง
อืม
อืม
กินหนังจีหนังมันก็ต้องมีอันแก้มหน่อยนึงเด้อพี่น้องเด้ออย่าว่ากันเด้อ
แม่นล่ะ เด็ก
อืมบ่แม่นบ่แม่นการเชิญชวนเด้
เด็กน้อยบ่บ่ฮอ แม่นเด็กน้อยบ่ฮอด สิบห้าปีห้ามดื่มเด้อสิ่งมึนเมา สิบแปดปีเนาะ จีหนังจีหนัง กึบจักบาท
หนังใส่หนังดักเก่าเฮานี่วะเดี๋ยว
อืม
หนังดักเก่าอันบ้านอีหยังเกาะ
แต่ละคำหนังนอกทางวะ
เออหนังหนังสารคำเฮานี่ได้นี่บ่ได้ไกลได้ไกลได้นี่พี่น้องอยู่นครหลวงเฮานี่ได้นี่ แต่ว่าของเสี่ยวนี่มันมาแต่ทางใต้เด้อ
คนไกลถิ่น กินตำบักหุ่ง
คนไกลถิ่นมาอยู่บ้านเพิ่นพุ่นน่ะ อืม
กินแนวนี้ก็แล้วแรงแล้วเลย
ฮะ มันขายเอาเด้อเบ้อ โอ้เนี่ยมาทางดังพี่ก็เห็นผักสลัดผักกาดเนาะ
อืม
ยังอีกทางดังพี่น้อง ตัวเป็นคู่อยู่หันเนาะ
อืม
ยังเห็นบ่ ตัวเป็นคู่อยู่หันแม่น อันอีก อีกโครงการหนึ่ง บ่าวจอยวิไลเพิ่นสิปลูกบักเขือ ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อมันสิเป็นแนวใด เด้อมะเขืออัน บ้านเฮานี่แหละมะเขือขาวมะเขือมดเนี่ย ปลูกมะเขือแน่ปลูกมันแก้วแน่เนาะบ้านเฮาภาษาบ้านเฮามันแก้วเนาะ
อืม อืม
ทางเวียงจันทน์นี่เขาเอิ้นมันอีหยังมันมันด่างวะ
มันดัก
อืม นี่เอาภาษาทางใต้เฮามันแก้ว
โอ้ย น้ำตาแตกน้ำตาแตนท่านผู้ชม อืม เริ่มมียุงแล้ว
บรรยากาศค่อยค่ำยามแลง
อืม
ตะเวนก็เริ่มตกดินแล้วแสงก็เริ่มสิบ่มีแล้วเด้อบัดเนี่ยอือหาย
แม่นแม่น
เจ้าเขาพี่น้องเจ้าเขาเอาเอา
อืม โอ้เป็นตาแซ่บพี่น้องเอ้ย
อืม
ตำบักหุ่งอ่ะ อืมข้าวใส่
โอ้เข้ากันคักเว้ย สุดคักเลย
อืม
อืมเนาะ
กินของปลอดสารพิษ
บรรยากาศมันก็ได้เนาะบักฮุงกับบักฮุงเฮาปลูกเองเนาะ
อืม มะฮุ่งกับฮุ่งปลูกเองทำพ่อมเพื่อน
อืม บักเพชรกับบักเพชรปลูกเอง
เน้นปลอดสารพิษเด้อ
อืมใครอยากส่วนอยากซีมอยากลองมาได้เด้อ
อืม
บ่ว่าจังเป็นพี่น้องทั้งบ้านเฮาเองหรือว่าทั้งเพื่อนมิตรเนาะ
อืม
อยากลองมาซิมก็มาได้ ต้องรอจอยวีได้เพิ่นสิ ตำสู่กิน
แม่น ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ พอได้เป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปแน่พี่น้องเอ้ย
อืม
โอ้ยเผ็ดแห้งบ่ได้ เฮียนเฮียน เฮียนน้ำน้ำน้ำ โอ้
<laughs>
บ่ไหวเด้อเอิ้นเซาเหียนเอาน้ำมาให้กินก่อน
โตกินก็ไปยากเพิ่งเนาะ
อืม
อืม แล้วของมันแสบเลย
อืม ยืนพร้อมเฮียนยืนพร้อม
โอ้ แสบหลายจนอัน จุดห้องห้านับมันว่า
อืม โอ้ย เผ็ดพอน
ว้าย อืม
แซ่บบ่เสี่ยว
เฮาบ่ได้กินแบบนี้มาด้นเลยเนาะ เดี๋ยวมานั่งกินจังสิคือว่าคักเลยเว้ย
อืมโอ้นี่ดิ
อืม
ภาพเต็มๆเสี่ยวคนรอข่อย
อืม อืมเอาเอาเบิ่ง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 สิเปิดหน้าเปิดตาให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่นได้เห็นกัน
แม่น
อืมเอาสองเสี่ยวนี่แหละมาจากลาวใต้พุ่นน่ะ
อืมกินตำบักหุ่ง แม่น ตำบักหุ่งพี่น้องจี้หนัง
ตำบักหุ่งจีหนัง
ข้าวปุ้น
อืม
ใส่ผักบุ้ง
ผักบงกับผักบงอยู่กับน้ำนี่แหละ
อืม
ปลูกเอง
โอ้ย
อ้าย
เผ็ดแห้ง เอาบ่น้ำเสี่ยว จักโบกอยู่บ่
บ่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 ทันกินบ่ทันกินมันยังมันอยู่มันยังคักอยู่
ไม่ อะไรได้เนี่ย
เอาอีกจักโบกจักไรบ่ บ่เผาเนาะ พอแล้ว เอาซะ เออ อ้อเสียงเพิ่นประกาศอยู่ทางบ้านผมก็เข้ามานำเฮาเนาะ
อืมยามัน
อืมเอ้าบ่เป็นหยัง
ยาเพิ่นเวียกงานการเมืองเพิ่น
อืม โอ้คือเห็นตอนไต่เขียดเด้เนาะไต่เขียดมากินจักบาทบ่มื้อหน้าเนี่ยหึ
ง่วยแม่นแล้ว สั่วเขียดจักบาทเนาะ
อืม
ต้มเขียดจักบาท
นึกว่าปิ้ง ปิ้งเขียดจิหมูอันตำบักถั่ว
อืมเปี้ยงเขียดหมูตำบักถั่ว
ว้ายมันก็น้ำลายเหืออยู่แล้วเว้ย
ใครเคยกินในปิ้งเขียดหมูตำบักถั่ว
อืมไปมักสูตรใด
อืมแต่บอกมาเด้อสิอันนั้น
สิเฮ็ดสู่กินเด้อ
เบิ่งมืออื่นเออ
สิเฮ็ดให้เบิ่งให้ชม
มือมือหน้า
คอมเมนต์มา
สิไปไต่เขียด ปิ้งเขียดตำบักถั่วจักบาทท่านผู้ชม นะ ตำบักหุ่ง โอ้ เกือกใส่ผักผมแซ่บปานหยัง อืมเบิดละบ่คุ้มกันอืมสองเสี่ยวเฮาก็สิจบคลิปมันเท่านี้เลยท่านผู้ชมเอ้ยอืมฝากกดไลค์กดแชร์อยู่ดีมีแฮงบ่คู่ผู้ผู้ผู้คนอืมเบิ่ง
เอาเลยเด้อ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะ
โหกันมาไปน่า
สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า
ว่าสบายดีบ๊ายบาย
สบายดี